เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ไทยปี 65 นะครับเพื่อนๆ ผมก็ขอให้เพื่อนๆเดินทางปลอดภัยนะครับ สงกรานต์นี้ขอให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุและโควิดนะครับ เราไปเข้าเรื่องกันเลยครับ เพื่อนๆดูสิครับ ไอ้ถาดเนี้ย ไอ้กระถางเนี้ยผมทิ้งไว้นานมากแล้ว ไม่คิดว่าจะมีอะไรงอกมาแล้วครับ จนสุดท้ายมี น้องบอนสีของเรางอกออกมาตรงกลางวงเลยนะครับโผล่มาสวัสดีปีใหม่ไทยซะงั้น ซึ่งผ่านมาประมาณครึ่งปีได้แล้วนะครับ เพื่อนๆ ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกา โอ้โหนานมากแล้วนะครับ พี่ก็ทำการผ่าชิ้น ผ่าหัวบอนสีทิ้งไว้ ไม่คิดว่าจะมีอะไรงอกออกมา แต่ก็มีครับ สงสัยน้องบอนสีของเราอยากโผล่มาสวัสดีปีใหม่ไทย สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวพวกนี้ผมต้องทำการเด็ดออก ดูสิครับเนี่ยไม่รู้โตมาได้ยังไง ท่ามกลางวัชพืชทั้งหลาย ต้องรื้อรากถอนโคนไอ้ วัชพืชรอบๆเลยนะครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับ ตัวแย่งสารอาหารจากบอนสีของเราเลยครับ รื้อรากถอนโคนออกให้หมด ให้น้องเขาได้เติบโตอย่างมีความสุข ตรงนี้คาดว่าจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กของเราครับ ที่มีความทรหดแข็งแรงจริงๆ ไม่คิดว่าจะรอดแต่ก็รอดนะครับ นี่ครับหัวชิ้นใหญ่ ก็จะไปบำรุงรักษากันต่อไปครับ ตอนนี้กินยุบเดี๋ยวต้องเติมดินเข้าไป ใส่ดินกลบหัวเขาไว้ เรียบร้อยครับ ก็จะไปวางไว้ในที่ร่ม เราก็จะมาคอยดูวิวัฒนาการของเขากันว่าจะเติบโตอย่างแข็งแรงขนาดไหน ดูสิครับเพื่อนๆผ่านไป 2-3 วันน้องเขากางใบออกมาสวยไหมครับ สงสัยอยากโผล่มาสวัสดีปีใหม่ไทยเพื่อนๆว่าไหมครับ หากเพื่อนๆคนไหนชอบการปลูกต้นไม้บอนสีของผม ผมขอกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ